สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทาง ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆและมัดรวมทุกลาวในโลกนี้เนาะลาวสตาร์และมัดรวมทุกลาวในโลกนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะทันลาวสตาร์นะแล้วก็ลาวช่วงบ่ายๆแล้วก็ดึกๆนะลาวช่วงเช้าไม่ทันแล้วเด้อทุกคนลาวช่วงเช้าไม่ทันแล้วนะคะ นะมาดูผลกันก่อนเนาะ นะคะมัดรวมทุกลาวในโลกนี้เมื่อวานนะคะต้อมให้เด่นที่5และ2นะเด่น5และเด่น2เมื่อวานมี FC จับเลขในตารางถูกนะคะเพื่อนเมื่อวานจับเลขในตารางแล้วถูกด้วยเด้อ นะคะน่าจะเป็นลาวทีลาวอะไรต้องไม่แน่ใจนะ เนาะมาดูนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าต้องตรวจผลลาวถูกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องดูก่อนเด้อ เพราะว่าต้องได้ใส่เลขของวันที่ไปหรือเปล่าเพื่อนๆคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เมื่อวานมีเพื่อนๆ FC ถูกนะแต่ว่าทำไมต้องเขียนไม่มีเลข184เนาะ <coughs> ทำไมไม่มี184เนาะเดี๋ยวดูก่อนเด้อ นะคะผลหวยลาวนะคะ ไม่รู้ว่าต้องตรวจผลมาถูกหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวรอต้องแป๊บหนึ่งนะคะ ท่านไหนพอรู้นะคะพิมพ์มาให้ต้อมด้วยเด้อ ท่านไหนพอรู้พิมพ์มาให้หน่อยนะคะ มาแล้วเมื่อวานวันที่8เนาะ ตรวจผลถูกนะคะทุกเพื่อนๆต้องคิดว่าต้องตรวจผลผิดนะ ถูกแล้วนะคะทุกคน มาดูต่อนะเรามาตรวจผลกันต่อนะคะ เรามาตรวจผลกันต่อ เนาะ ลาว HD นะคะเริ่มที่ลาว HD เป็นต้นไปนะเมื่อวาน นะคะแล้วก็วันนี้ทันลาวสตาร์นะคะทันลาวสตาร์นะลาว HD ลาวทีวีไม่ทันมาดูนะคะ89นะคะเพื่อนเข้าสุดเม็ดเดียวนะวิ่งรูดตัวเดียวเลข8ก็เข้า89ตรงๆนะคะเพื่อนแตก2ตัวล่าง2ตัวบนตรงๆนะคะแล้วก็33เพื่อนๆคะตรงนี้ เลขกำลังวันหลุดนะแต่สูตรวัดดวงเราเข้านะคะเพื่อนต้อมกันให้เนาะมาดูลาวสตาร์ค่ะ9 2 9 1 2นะคะเราได้นะคะเป็นตัวกลับเนาะเราแตก2ตัวบน นะคะเป็นตัวเด่นของต้อมด้วยเนาะท่านไหนที่รูดเลข2ก็ได้อีก1เด้งนะมาต่อนะคะ96นะคะเพื่อนอันนี้หลุดนะ2ตัวล่างหลุดมาดูลาวจำปาสักค่ะ898เพื่อนๆคะเราได้ อีกรอบหนึ่งนะเราแตก2ตัวบนอีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้นะเม็ดเดียวเลข8นะคะปังสุดๆเลยนะแล้วก็58นะคะเพื่อน2ตัวล่างท่านไหนที่ วิ่ง5ก็ได้1เด้งแล้วนะวิ่ง5ก็ได้1เด้งแล้วเลขที่ต้องชอบนะคะเลขที่ต้องชอบเนาะ58ก็ได้อีก1เด้งนะคะเข้าตรงๆเลยนะ มาต่อนะคะลาวสามัคคี667นะคะตรงนี้หลุดเนาะ667หลุดนะคะแล้วก็46นะคะเพื่อนๆหลุดนะคะมาต่อที่ลาวทีวีค่ะ207นะคะเพื่อนๆ207เสียดายเด้อเลข0กับเลข7อยู่ในตารางแต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะหลุดนะคะส่วน62นะคะเพื่อน62ก็หลุด นะมาต่อที่ลาวสตาร์ VIP นะคะ017นะคะเพื่อนๆเราแตกตรงๆเลยนะเราเข้าตรงๆนะคะเราเข้าตรงๆตรงนี้นะ แตก2ตัวบนลาวสตาร์ VIP ค่ะแล้วก็06ตรงนี้เราหลุดนะคะ มาต่อที่ลาวกาชาดนะ403หลุดนะคะเพื่อนๆ33หลุดนะ มาต่อที่ลาวเวียงจันทร์นะคะเพื่อนๆนำสูตรนี้ไปเล่นลาวได้เยอะเลยนะคะลาวเวียงจันทร์259นะท่านไหนที่ วิ่งเลข5นะคะก็ได้59เนาะสวัสดีค่ะพี่แหม่มมาแล้วต่อจ้ะใช่ค่ะต่อค่ะแล้วเดี๋ยวต่อ ฮานอยสูตร2นะคะเนาะต่อฮานอยสูตร2ต้อมยังไม่ได้ไปช่วยพ่อที่สวนเลยทุกคน <coughs> ยังไม่ได้ไปช่วยพ่อที่สวนเลยนะคะมาต่อนะเราแตกนะคะวิ่ง5เข้า59นะคะ รูด2นะก็จะเข้า2 4เด้อท่านไหนรูด2นะก็เข้า2 4นะคะมาต่อที่ลาวดาวนะคะ9 5 9 4นะคะเพื่อน5 9 4นะคะหลุดเนาะเลขเดียวกับลาววันนี้เลยเด้อทุกคนเลขเดียวกับลาววันนี้เลยนะเลขทูบนะเลขเดียวกันเลยไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเด้อนะคะมาต่อนะคะลาวดาว2ตัวล่างเราได้ตรงๆเด้อ7 5นะคะเราเข้าตรงๆนะคะแตกลาวดาว2ตัวล่างตรงๆนะมาดูลาวคิงค่ะเพื่อนๆ202เราได้อีกแล้วนะคะเนาะเป็นตัวกลับเนาะ1เด้งนะคะท่านไหนรูด2ก็ได้อีก1เด้ง นะคะเดี๋ยวพ่อหักค่าแรงใช่ค่ะแฟนกลับมาทานข้าวที่บ้านนะข้าวเที่ยงนะแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวต้องไลฟ์อีก2รอบแล้วต้องไปนะคะเหลืออีกไม่กี่ต้นค่ะ เนาะแต่ว่ามีคนขึ้นให้นะพี่แหม่มมีคนขึ้นให้พ่อแค่ไปนั่งเก็บนะคะมาต่อนะ272นะคะเพื่อน72เราได้เป็นตัวกลับเด้อเป็นตัวที่ต้องเน้นนะคะลาวคิงท่านไหนนำไปเล่นแตกบนล่างเลยนะคะลาวคิงแตกบนล่างเด้อ ลาวช่วงเช้าเราได้นะคะตรงกลางๆเราหลุดนะมาดูดาว ลาวคิงลาวเวียงจันทร์ลาวดาวเราได้นะคะเพื่อนมาต่อนะที่สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนสูตรวัดดวง และเลขชุด3ตัวบนนะสูตรวัดดวงมาดูนะคะลาว HD นะคะ89เราชนกัน2สูตรเลยนะทุกคนเราชนกัน2สูตรเด้อนะคะเราชนกัน2สูตรสูตร1และสูตรวัดดวงนะคะเราชนกัน2สูตรเพื่อนๆอันนี้ต้องลืมเขียนเด้อวิ่ง6รูด9นะวิ่ง6รูด9นะคะท่านไหนที่รูดเลข9ก็ได้อีก1เด้งเด้อนะคะแล้วก็33เพื่อนๆคะ33มา2รอบนะแล้วก็มาฮานอยด้วยนะคะต้องกันให้อยู่เด้อ33นะคะเราแตก33 1รอบแล้ว นะคะมาดูลาวสตาร์ค่ะ912นะคะตรงนี้หลุดนะคะสูตรนี้หลุดนะแล้วก็96เพื่อนๆคะเราได้นะท่านไหนที่วิ่ง9และรูด6ก็เข้า96นะคะมาดูลาวจำปาสักค่ะ898นะคะเพื่อนเราได้ตรงๆ2ตัวบนอีกแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะเราแตก2ตัวบนลาวจำปาสักนะคะเพื่อนอีกรอบนึงชนกันกับสูตรเลขกำลังวันเลยนะมาต่อนะคะ 58 ตรงนี้หลุดนะคะทุกคนลาวสามัคคี667นะคะเพื่อนๆ667เราได้ตรงๆเลยนะคะเราเข้าตรงๆ เป็นตัวที่ต้องเน้นนะคะ1เด้งแล้วนะส่วนท่านไหนที่วิ่ง6ก็ได้อีก1เด้งเด้อนะคะวิ่ง6เข้าบนล่างวิ่ง6เข้าบนล่างนะคะเนาะ เข้า46ด้วยนะคะเนาะแตกนะคะ2ตัวบน2ตัวล่างเลยนะสำหรับลาวสามัคคีค่ะมาต่อที่ลาวทีวีนะคะลาวทีวี207ตรงนี้หลุดนะคะแล้วก็62เพื่อนๆคะเข้าตรงๆไปเลยนะเข้าตรงๆไปเลยเป็นตัวที่ต้องเน้นด้วยนะคะท่านไหนวิ่ง6ก็แตกอีกเด้งหนึ่งนะคะเราได้ เนาะ2ตัวล่างตรงๆนะคะมาต่อกันที่ลาวสตาร์ VIP นะทุกคนลาวสตาร์ VIP เนาะลาวสตาร์ VIP สวัสดีค่ะคุณละไมสวัสดีจ้าน้องต้อมสวัสดีนะคะมาดูผลกันนะคะเดี๋ยวต้องให้แนวทางเนาะ นะคะคุณละไมคะมาดูลาวกาชาดเนาะ03เราได้เป็นตัวกลับเด้อนะคะเราแตก03และ33เรามาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน33เราเข้า2รอบเลยนะ มาต่อที่ลาวจันทร์นะคะเพื่อนๆเวียงจันทร์เนาะเวียงจันทร์นะคะ ลาวเวียงจันทร์259นะคะ259ตรงนี้ท่านไหนที่รูด9ได้59นะทุกคน นะคะท่านไหนรูด9ได้59แล้วก็42เราหลุดนะคะ มาดูลาวดาวค่ะเพื่อนๆ5 9 4นะคะอันนี้ท่านไหนที่รูด9ได้94นะคะท่านไหนรูด9ได้94นะมาต่อนะคะทุกคน2ตัวล่าง75ตรงนี้หลุดนะ75หลุดนะคะส่วนลาวคิงค่ะ02หลุด72หลุดนะคะเพื่อนสูตรวัดดวงก็เข้าดีสูตรเลข1นะคะสูตร1เลขกำลังวันก็เข้าดีเลขชนกันหลายตัวนะคะทุกคนมาดู เลขชุด3ตัวบนกันต่อนะคะมาเบิ้ลเยอะนะคะเมื่อวาน มาเบิ้ลมาหามนะคะวันอาทิตย์มาเบิ้ลมาหามเด้อมาเยอะนะคะแต่ว่าเราหลุดนะเราไม่เข้านะคะเลข3ตัวเราไม่เข้าเนาะต้องดูแล้วนะคะเพื่อนๆเลขชุด3ตัวเราหลุดเด้อทุกคนต้องขอโทษขออภัยนะคะ เลขชุด3ตัวเราหลุดเรามาดูกันต่อของวันนี้นะทุกคน ลาวสตาร์นะคะแล้วก็มัดรวมทุกลาวในโลกนี้เลยนะรวมถึงลาวพัฒนาด้วยก็ได้นะคะทุกคนเนาะรวมถึงลาวพัฒนาด้วยก็ได้นะมาดูเลขในตารางกันเลยนะคะเลขในตารางนะมีเลข0นะคะ เลข4เนาะ เลข5นะคะ2 6 1แล้วก็เลข7นะคะ เนาะเลขเด่นอยู่ตรงกลางเด้อทุกคน เลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ <coughs> เนาะขอโทษนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางเด่น2และเด่น6เนาะ เด่น2และเด่น6นะคะเลข2เนาะเพื่อนๆคะต้องจะเจาะให้นะคะมี20เนาะ21นะคะ20 21 26นะคะแล้วก็27ค่ะ เนาะมาดูเลข6นะคะเพื่อนๆ60 61นะ65 67นะคะ มาต่อที่ ตัวกันนะคะทุกคนตัวกันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ตัวกันของรวมลาววันนี้นะคะทุกคนคือเลข5นะคะมี50 51นะคะ52 57นะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบอันนี้ชอบส่วนตัวเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้เด้อท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้เด้อเมื่อวาน เลขที่ต้อมชอบเข้าตรงๆ58และ75นะคะเลขที่ต้อมชอบเข้าตรงๆ2รอบเด้อนะคะมาดูเนาะ ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ04ตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะ04นะคะ เนาะ41ค่ะ71เนาะไม่พลาดตำแหน่งข้างล่างตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ7447เนาะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข2รูดเลข6นะคะ <coughs> วิ่งเลข2รูดเลข6ค่ะ ต้อมจะเน้นให้ทุกท่านนะคะเพื่อนๆต้อมจะเน้นให้6ชุด6หางนะ6ชุด6หางมาดูชุดแรกนะคะ20นะคะ21นะคะ <coughs> เนาะขอโทษนะคะเพื่อนๆ20 21 61นะคะ67นะ51นะคะเพื่อนๆแล้วก็7117นะคะ เนาะเพื่อนๆชอบก็ซื้อตามได้เลยเด้ออย่าลืมกลับกันด้วยนะคะทุกแนวต้องไปกลับนะอย่าลืมตัวกลับกันด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับกันด้วยนะคะเลขในตารางที่ต้อมยังไม่ได้เจาะนะทุกคน5445เนาะ4664นะคะเพื่อนยังไม่ได้เจาะให้เพื่อนๆชอบก็ซื้อได้นะมาต่อกันที่สูตรวัดดวงและเลขชุด3ตัวบนนะคะทุกคนวันนี้สูตรวัดดวงต้อมให้แค่2ตัวนะเป็นเลขเด่น2ตัวไม่มีตัวกันเพื่อนๆไปหาตัวกันกันเองเด้อต้องให้แค่2ตัวคุณดีมากบอกว่าชอบ26ค่ะค่ะเลขเด่นนำมาจับคู่กันออกบ่อยเด้อนะคะเลขเด่นนำมาจับคู่กันออกบ่อยนะคะเนาะมาต่อนะคะสูตรวัดดวงและเม็ดเดียวนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงและสูตรเม็ดเดียวและเลขชุด3ตัวบนนะ หวยลาวสตาร์และมัดรวมทุกลาวในโลกนี้นะคะเนาะสูตรวัดดวงเลขเด่นจะเป็นเลข3และเลข9นะคะเพื่อนเป็นเลข3และเลข9มาดูต้องเจาะเลข3ให้นะคะมี30 31นะคะ32 35นะคะ37เนาะแล้วก็38ค่ะ มาดูเลข9นะคะเพื่อนๆ90 91นะคะ92 93นะคะเพื่อนๆ97เนาะแล้วก็9889นะคะ นะต้องให้แค่เลขเด่น2ตัวสำหรับสูตรนี้นะไม่มีตัวกันแล้วเด้อทุกคนเพื่อนๆไปกันกันนะคะไปจับตัวกันเองเนาะสำหรับสูตรนี้นะวิ่งรูดเลข3และเลข9นะคะ ทุกคนต้องเจาะให้6ชุดเหมือนเดิม นะคะต้องจะเจาะให้6ชุดเหมือนเดิม30นะคะ31เนาะ38นะคะทุกคนเนาะ90 91เด้อและ9339นะคะ มาดูเม็ดเดียวต่อเลยนะคะไปเร็วนะ แล้วต้อมจะต่อด้วยฮานอยสูตร2นะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำไมเขาไม่คืนเงินนิเคอีเช้าไม่เข้าใจลองทักไปในไลน์นะคะในเว็บเขาจะมีติดต่อเว็บแล้วก็มันจะมีไลน์ให้ลองทักเข้าไปในไลน์เนาะต้องไม่รู้ว่าทุกเว็บจะเหมือนกันไหมนิเคอี เขาปิดนะคะแล้วก็สิงคโปร์ด้วยเนาะ นะคะลองทักไลน์นะคะที่ดูแลแอดมินนะคะที่ดูแลเนาะต้องไม่แน่ใจว่าทุก เขาเรียกอะไรเว็บจะเหมือนกันหรือเปล่านะ เพราะต้อมก็ไม่ทราบนะคะเพื่อนจะเหมือนกันหรือเปล่าลองเข้าไปดูตรงมุมข้างบนหรืออะไรที่เขาบอกว่าติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็แอดไลน์เข้าไปแล้วก็ติดต่อไปเด้อนะคะส่วนมากก็คืนอยู่นะต้อมว่า ส่วนมากก็คืนแล้วแต่เว็บว่าคืนช้าคืนเร็วนะ เนาะนะคะแล้วแต่เว็บว่าคืนช้าคืนเร็วติดต่อไลน์เข้าไปเลยนะคะ เนาะมาดูกันต่อนะคะสำหรับเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะสำหรับเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียว วันที่9นะคะเป็นเลข8นะทุกคน เลข8นะคะ มาดูตัวที่ต้องจะเจาะเลข8ให้เด้อนะคะ80 81นะคะ82 84 87นะคะ88แล้วก็89เด้อนะคะทุกคน ชอบตัวไหนแคปหน้าจอแล้วซื้อตามได้เลยนะคะ มาดูเลขชุด3ตัวกันต่อนะคะวันนี้ต้องเจาะให้10ชุด นะคะ10ชุดเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ซื้อตามนะคะ027นะ051ค่ะ526นะคะ527เนาะ421 781นะคะ831นะ904นะคะทุกคน984นะและชุดสุดท้ายค่ะ997นะคะ เลขแบบนี้ต้องบอกแล้วนะ997ก็ต้องการ779แบบนี้ด้วยนะ <coughs> ต้องการเลขมีเลข9 2ตัวและเลข7 2ตัวแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเรากลับ3ประตูเนาะเพิ่มมาอีก3ประตูก็เหมือน6ประตูเหมือนเราซื้อเลขทั่วไปนะคะมาดูตัวที่ต้อมจะเน้นให้นะ027นะคะเนาะ2 5 2 6อย่าลืมเลข6กับเลข9นะคะทุกคน781นะ เนาะ904ตรงนี้อย่าลืมกันด้วยนะคะ9 8 4นะและตัวสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ997อย่าลืมเลข9กับเลข6เด้อนะคะอย่าลืมเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกัน เพื่อนๆคะชอบตัวไหนรักตัวไหนแคปหน้าจอแล้วซื้อตามได้เลยเด้อชอบตัวไหนรักตัวไหนก็แคปหน้าจอแล้วซื้อตามได้เลยนะคะแคปนะคะแคปเด้อแคปเด้อนะคะแคปเด้อเนาะอันนี้สูตรวัดดวงและเม็ดเดียวนะคะและเลขชุด3ตัวแคปกันนะคะ เนาะแล้วอันนี้สูตรเลขกำลังวันนะคะเนาะสูตรเลขกำลังวันท่านไหนที่สนใจธูปก็แอดไลน์ต้อมมาเดี๋ยวต้อมส่งรายละเอียดให้นะท่านไหนที่สนใจธูปนะคะเนาะต้อมจำหน่ายธูปเหมือนเดิมแต่ว่าไม่มาในนี้ละไม่มาโฆษณาในนี้นะคะทุกคนต้อมจะจบไลฟ์แนวทางลาวสตาร์และมัดรวมลาวไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเนาะเดี๋ยวต้อมมาต่อแนวทางหวยลาหวยฮานอยสูตร2เด้อนะคะต้อมมาต่อฮานอยสูตร2นะคะ เนาะท่านไหนที่รอสูตรเลขเด่น4นอยและสูตรวัดใจ4นอยเดี๋ยวจบไลฟ์นี้เจอกันนะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ นะคะยังไงไลฟ์นี้ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะเนาะอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย